เี๋เราเลาาลับขอใพี่น้องลู่ไเเร์สาร้อย้านนคนบ้านราบ่าคุณนี้าได้แล้วจ้าพมือเาด้วยั้งตาเพื่นครับที่ทำการปวครองําเงิเพื่อซื้อผู้สสังน